แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GBPJPY หรือตัว จี เจ นั้นตลาดเมื่อวานนี้มีแรงขายเข้ามาคุมตลาด ดังนั้นวันนี้เราจะเน้นเทรดฝั่ง sell ของสกุลเงิน จี เจ เราจะมีโซนแนวต้าน swing high อยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดแปด โซนแนวต้านที่สองนั้นจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งเก้าสองจุดสามหกสาม โซนแนวต้านที่สามนั้นจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งเก้าสองจุดหกหนึ่งสาม กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่งและรอสัญญาณ รูปแบบ พี เอ Sell หรือราคาขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สองเราจะรอสัญญาณรูปแบบ พี เอ Sell หรือราคาขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สามและเราจะรอสัญญาณรูปแบบ พี เอ Sell เมื่อมีสัญญาณรูปแบบ พี เอ Sell เราจะ sell กลับลงมา มาเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งจุดศูนย์เก้าสี่ วาง Stop Loss ไว้ที่โซนราคา หนึ่งเก้าสองจุดเก้าสามหนึ่ง ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของตัว จี เจ ตามโซนแนวต้าน Swing High ทั้งสามแนว